สวัสดีครับ กลับมาพบกับโค้ชพลและ Flutter สาม นาทีอีกแล้วนะครับ ในตัวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการแสดงหน้าเว็บภายในแอปพลิเคชันของเรา หรือการใช้งานสิ่งที่เรียกว่า WebView นั่นเอง ในการทำงานกับแอปพลิเคชันของเราเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะต้องการเปิดส่วนของทรัพยากรที่เรามีอยู่บนเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว อย่างเช่นหน้าเว็บเพจบางอย่างเนี่ยให้เปิดขึ้นมาอยู่ภายในแอปพลิเคชันของเรา หรืออาจจะเป็นการเปิด Preview ลิงก์ที่อยู่ในแอปพลิเคชันของเราแสดงขึ้นมาเป็นหน้าเว็บเพจก็ได้ ดังนั้นในตัวคลิปนี้เราจะมาลองสร้าง WebView แบบพื้นฐานกันครับ ดังนั้นด้วยตัวโปรเจกต์ที่โค้ชพลเตรียมลิงก์ GitHub เอาไว้ในคลิปนี้นะครับนะใช้คำสั่ง github clone มาได้เลย แล้วก็ลงมาดูในส่วนของตัวคำสั่ง build ที่อยู่ใน my home page state ของเรา เราก็จะมีในส่วนของตัว container นะครับเปล่าๆตรงนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งๆของเรานั่นเอง ถ้าเราต้องการที่จะสร้าง WebView หรือแสดงส่วนของหน้าเว็บจากเซิร์ฟเวอร์ของเราขึ้นมาในแอปเนี่ย ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ โดยการใช้ WebView ตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนะ WebView นะ เป็นเหมือนกับ widget ตัวหนึ่งที่เราสามารถกำหนดค่า property ลงไปได้ เช่นในที่นี้ก็คือค่า initial url ซึ่งเจ้า initial url เนี่ยก็เป็นส่วนที่เราจะกำหนดให้ WebView เปิดนะตัว web page หรืออะไรก็ตามที่เราดึงมาจากตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยขึ้นมาภายในตัว widget ของมันนะครับอ่ะมาลองกัน ซึ่งในที่นี้ถ้าเกิดโค้ชพลต้องการที่จะแสดงส่วนของหน้าเว็บของโค้ชพลขึ้นมา เช่นตัว Google Flutter ออนไลน์แบบนี้นะครับ สังเกตว่าเป็น url เหมือนกับที่เราใส่ลงไปในเว็บเบราว์เซอร์เลย เสร็จแล้วเซฟไฟล์ ก็จะเห็นว่าเป็นการเปิดเว็บขึ้นมาภายในบริเวณของตัว scaffold ของเรานะครับนะสะดวกมากๆเลยในที่นี้แล้วเราลองดูนะลอง scroll ดูจะสังเกตว่าอืมสามารถที่จะ scroll ได้ด้วยนะครับนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถูกไหมเพียงแต่ตรงจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าส่วนที่เป็นเมนูของโค้ชพลด้านบนตรงนี้เนี่ยมันไม่ทำงานนะจริงๆตรงนี้เป็นเมนูที่สามารถเปิดดูส่วนอื่นของเว็บไซต์โค้ชพลได้นะครับหรือแม้แต่กล่อง search ตรงนี้เห็นไหมคลิกปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าในที่นี้เนี่ยตัว WebView นะครับจะปิดการทำงานของ JavaScript มาเป็นค่าเริ่มต้นครับดังนั้นเราต้องการที่จะเปิดให้ตัว WebView เนี่ยสามารถรันตัว JavaScript ลงบนตัวของมันเองได้ด้วยเนี่ยจะต้องมากำหนดที่ property ของ widget ครับ นั้นกลับมาที่ตัว WebView ของเรา ถัดจากตัว initial url เนี่ย เราจะกำหนด property ชื่อว่า JavaScript mode นะ เนี่ย ตัวนี้ JavaScript mode ตัวที่เราต้องการใช้งาน ไอตัว JavaScript mode เนี่ยแหละครับ ที่จะถูกปิดมาเป็นค่าเริ่มต้นก็คือ disable และแน่นอนว่าเราสามารถที่จะบังคับให้มัน disable จากการกำหนดค่าลงไปใน widget ได้ด้วย เพียงแต่ตรงจุดนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นโหมดที่ สอง แบบนี้ครับ ก็คือเปิดการทำงานนะ นี่เป็นโหมดนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็ save ไฟล์ save ไฟล์เสร็จแล้ว อ่ะ มาลองดูกัน ลองกด refresh นะ อ่ะ แล้วพอเปิดขึ้นมาเนี่ย จะเป็นส่วนของหน้าเว็บเดิมของเรา เพียงแต่ว่าคราวนี้สังเกตนะครับว่ามันมีการขึ้นตัวโลโก้ของเว็บไซต์ของโค้ชพลด้วย รวมถึงตัวเมนูเนี่ยจะมีตำแหน่งที่เปลี่ยนไป เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นว่าเมนูมันไปอยู่ชิดกับตัวค้นหา เพราะมันถูกกำหนดและสร้างขึ้นโดย JavaScript นะครับ แต่ตอนนี้เราเปิดการทำงานของ JavaScript ใน WebView Widget ของเราแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้งานนะครับกลไกของ JavaScript ที่อยู่บนเว็บเพจของเราได้นะ แต่ในจุดนี้เป็นส่วนที่บางคนเนี่ยพอเปิดใช้งาน WebView แล้ว ตกใจว่าทำไมมันถึงไม่มี JavaScript ทำงานนะ ก็ต้องมากำหนดตรงนี้ด้วย และในที่นี้หมายความว่านอกจาก url ของเว็บไซต์ของเราแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอา url ของเว็บอื่นๆนะเอามาใช้งานได้ด้วย อย่างเช่นในที่นี้โค้ชพลจะขอเอา url ของคลิปวิดีโอบน YouTube ของโค้ชพลมานะครับ อ่ะ วางมาแปะแบบนี้ เสร็จแล้วเซฟไฟล์นะ แล้วก็ลองกด restart อีกครั้งนะครับ ก็จะเห็นว่าในที่นี้เป็นการเปิดหน้าเว็บของ YouTube มาแบบของ mobile นะ ก็คือจะเป็นแบบย่อส่วนนะครับ และที่เห็นตรงนี้ก็คือตัวหน้าเว็บของ YouTube ที่เป็นช่องของโค้ชพลนั่นเองนะ สามารถที่จะคลิกนะครับ ดูได้ อ่า โอเคนะ และในที่นี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะหยุดการทำงานของตัว YouTube เนี่ย แล้วก็แค่กดหยุดตามปกตินั่นเองนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งนะ มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือส่วนของตัว property นะครับ ที่ชื่อว่า initial media playback policy นะ ค่านี้คืออะไรนะครับ ค่าเนี้ยถ้าจะให้เท้าความถึงที่มาเนี่ย คือถ้าเกิดเราเอาวิดีโอไปวางไว้บนหน้าเว็บนะครับ หรือเราทำตัวคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอหรือพวกไฟล์มัลติมีเดียเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าตัวไฟล์มัลติมีเดียหรือวิดีโอเนี่ยจะไม่เล่นโดยอัตโนมัติ ถูกไหมตอนที่เราเปิดหน้าเว็บไป เพราะในที่นี้เนี่ยมันเป็นข้อตกลงนะครับนะที่เราเรียกว่า policy ของเว็บเบราว์เซอร์ที่สัญญากันว่าเพื่อความสงบสุขของคนใช้นะครับ จะไม่เล่น media จะไม่เล่นวิดีโอไม่เล่นไฟล์เสียงอัตโนมัตินะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเขียนทับกฎตรงนี้ได้ใน WebView ตรงจุดนี้เราเลยมีค่าที่ชื่อว่า Initial Media Playback Policy มาลองดูกันครับ ไอ้ค่า Initial Media Playback Policy เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ค่านะครับ เป็นค่าที่ถูกกำหนดขึ้นมาตายตัวคือ Auto Media Playback Policy นะแบบแรกคืออะไรแบบ always allow นะคืออนุญาตนะครับ ดังนั้นในที่นี้เนี่ยสังเกตว่าคำอธิบายเขาจะพูดถึง starting any kind of media playback is always allowed ซึ่งในที่นี้มันหมายความว่าถ้าเกิดในหน้าเว็บนั้นมีการเขียนสคริปต์นะมีการเขียนสคริปต์หรือกลไกที่ทำให้ตัววิดีโอมันเล่นเองอัตโนมัติเวลาเปิดปึ้งไปเนี่ยมันก็จะเล่นเองอัตโนมัติอ่านะซึ่งโดยปกติแล้วค่านี้จะถูกปรับเป็นอะไรฮะเป็นอีกค่าหนึ่งที่ชื่อว่า require user action for all media type นั่นคือตัวผู้ใช้ผู้เข้าชมเว็บของเราเนี่ยจะต้องเป็นคนกดเล่นเองอ่าแบบนี้ครับ แล้วมาลองดูนะโค้ชพลจะกำหนดให้มันเป็น always allow นะคือมีมาก็เล่นเลยนะ save นะครับนะแล้วก็ลองกด restart ครับ ลองสังเกตดูนะนี่สังเกตว่าพอตัวหน้าเว็บ YouTube ของโค้ชพลเนี่ยมันโหลดมาปุ๊บตัววิดีโอนี่เล่นเลยนะนี่คือเล่นแล้วนะครับนะโดยที่ไม่ต้องไปกด play อะไรทั้งสิ้นนะเพราะในที่นี้เนี่ยมันมีกลไกที่เขียนเอาไว้อยู่ เพียงแต่โดยปกติแล้วเว็บเบราว์เซอร์ทุกตัวจะบล็อกเอาไว้นะครับเว็บเบราว์เซอร์ตัวจะบล็อกตรงส่วนนี้เอาไว้ แต่ถ้าเกิดเราใช้ WebView เราสามารถที่จะใช้ค่านี้ในการกำหนดการเล่นอัตโนมัติของตัว media ที่อยู่บนเว็บไซต์ของเราได้ แต่นั้นในจุดนี้นี่คือการเริ่มต้นใช้งาน WebView ของเรานะก็มีตั้งแต่การกำหนด url ที่ต้องการให้ WebView โหลดขึ้นมา แล้วก็การเปิดโหมดการทำงานของ JavaScript และการกำหนดให้เล่นอัตโนมัติสำหรับไฟล์ media ที่อยู่บนเว็บเพจตัวนั้นได้ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชพลนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของโค้ชพลก็สามารถที่จะกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนโค้ชพลเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ที่โค้ชพลออกแบบไว้เป็นอย่างดี จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ